นี่นะครับก้องพยัคฆ์ พ.นงนุชนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
นะครับซ้อมอยู่นครสวรรค์ครับ
อยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับผม ก็แบบพวกพี่ที่ค่ายเนี่ยนะครับ
ก็คือพี่ๆในค่ายช่วยๆกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ17ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
160กว่าๆผมไม่รู้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณ52ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
หมัดเท้าข้อศอก
แล้ววันนี้เราเจอกับตายิ้ม
ได้ครับ ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังเลยครับ
ไฟแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ยังเลยครับ
ไม่ได้ดูว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไรแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ เราก็ต่อยไปเรื่อยดูเชิงเข้าไปก่อนครับ
ก็ คือค่อยๆไปก่อนเนาะแล้วไปดูอาวุธของบนว่าเขาเป็นมวยแบบไหนค่อยแก้ไขเอา
ใช่ครับ ครับผม ครับ
เปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟแล้ว
ประมาณ50กว่า
มาที่เปิดโควิดมาเดี๋ยวที่ต่อยเนี่ยประมาณกี่ครั้งละที่ต่อย
อ๋อ 6-7 ครั้งครับ
โอเคครั้งแล้วไฟล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหน
แล้ว ครับไปต่อยที่อ้อมน้อยครับ
อ๋อวันนั้นเจอใคร
เจอไม่รู้ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้เป็นไงเวทแล้วเป็นไงผลเป็นไง
ครับผม แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
105
แล้ววันนี้
ก็วันนี้ก็105เหมือนกันครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ขาดครับ
ออกมาขาดแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะสบายสบาย
ใช่ ครับ
เราคุมมากี่กิโลครับไฟนี้
คุมมา48ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟแล้วประมาณ
50กว่าครั้งครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะครับผม
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้เกิดไม่เกิด
ครับผม เกิดครับ
เกิดนะโอเคครับผม